ช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ มันไปได้ส่งไลน์มาแต่ไสอีก
เอาไปซื้อส่งกันเห็นตัวละ20 บาทคนเล็กเห็นตัวเดียวเนี่ย
โอ้ยมึงเสียไปใส่ขาเดียวติบัดนี้
จักสิใส่ได้บ่เนี่ย เออจักสิใส่ได้บ่ แต่ว่ามันยืดอยู่
โอ้ ย
มันใส่เล่นตลกกันดิ
แล้วก็ใส่ซุปขาเดียวเอาซุปเบิ้ง แม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใส่บ่ได้หรอกเยเบอร์
สวัสดีค่ะแม่จ้าแม่
ก็ยืดอยู่ได้พอ
เดี๋ยวเที่ยวที่แล้วได้บ่ทันบ่ทันอีก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอา <laughs> ว่าหนูได้กินอันซุปน้ำอันหมกหน่อไม้นำแม่แล้ว
บ่
<laughs> ไปเซเว่นเอาคือได้อันหมกหน่อไม้พะนะแม่ว่า วันนี้ Happy birthday Happy birthday to you <laughs> เจ้าของงานบ่ทันได้มาอยู่
ตากแห้งมันมาเดี๋ยวนี้
ที่ชั้นดี
โอ้ยเจเนาะ
ไข้แน่บ่
เจเจน้อยดิ
อาการป่วยไข้แน่บ่ ดีขึ้นแม่นบ่
เอาเว้ากับผู้ใหญ่เป็นเจ้ามนัง
ใครผู้ใหญ่
บ่นั่งธรรมดาเดะ เหม็น อีนี่พร้อม
<laughs>
มันบ่แม่นเห็นหรอกคือกินแต่
เอาเว้าดีๆ
พาลิสเบก
ผากมึงป๊าดสาวเมลอนแหม
ป้าที่หลับเพชรผมรันไหนมากคือปวดคือแท
เออ ร่อนอีหลีเบิ่งติล่ะ
้ ดอกแหยงอีหาต้มใจมึง
เออ
โอ้เขาว่าที่แรกคิดว่าสิมีสากเดียว
ป้าผมกับไปร้อนไปร้อน
เห็นว่าเลิกเร็วบัดนี้ว่ามีสองสากคือได้มาก
อุ้ยมึง
เอามันมีสองสายก็ได้นี่ล่ะ
คือสิได้มากแล้วล่ะ
เล่นเร็วมื้อนี้เริ่มทุ่มหนึ่ง
แต่สาวผิวสี
เฝ้าแต่งหน้า เครื่องปั่นแล้ว เครื่องปั่นไฟปั่นแล้ว โอ้โหสวัสดีค่ะ ติดแล้วได้แม่
เรียน
สวัสดีค่ะโอ้ย
ครับ
<laughs> มันสูนแต่ เขาหูดังโลดเถาะ ตุจากก่อน โอ้ สวัสดีค่ะไอ้แม่ได้ยังกิน หม้อเราอยู่ไหน
นี่แหละเดี๋ยวกินก่อนเดี๋ยวจะกินยา
เป็นหยังบ่สำบาย ซุปบักเขียบ่
ป่วย
ซุปบักเขียอีหยังคือบ่ทันได้ต้มอยู่
เอากะสิต้มอยู่เดี๋ยวนี้
ว่าติ
หายแล้วเอาเลยเอาเลยแม่เฝ้ากินยาแม่
เอาแล้วสิรอแล้วด่า <laughs> บรรยากาศหน้างานค่ะพี่น้องนวนครนะคะข้างปั๊มน้ำมันปตท.นะคะพี่น้องนะคะที่เราเคยมาแล้ว โอ้ มึงอย่าใส่เสื้อสีนี้เถอะเหลียวบ่เห็นว่ะ โอ้ย่างคู่กันกับอีหวานจักไผเป็นไผล่ะวะ
แล้วใช้เสียจี
<laughs> เครื่องปั่นไฟปั่นแล้วเอาฟ้าวแต่งหน้าปล่อยระบอไฟ
ไปเครื่องเดียว
โอ้ย มีอยู่ติปล่อยคนเดียวป๊าดพุ่นนางเอกสาวดาวรุ่ง ฮะ ไส
มันระวังหมดกัดจะเด้อน้ำตาล
ไสน่ะโอ้ย บ่บอกก็ว่าอิจฉาเขา โอ้ <laughs> หน้าแม่ มาสูนแท้ โอ้ยบ่มีหม้องไปแล้วล่ะ หน้างานของเราเดี๋ยว ไปเบิ่งอันนี้ก่อน <laughs> แม่มันมาแล้วได้ยินแต่เสียงมันโอ้ Happy birthday to you Happy birthday to you เอาติ ขอโทษค่ะเสียงดังไปหน่อยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ
เอ้ปาปู
เดี๋ยวมึงคือว่ามาจากทุ่มหนึ่งนี่
ว่า
สิเซอร์ไปหลายก็นี่ปิดไฟมิดอิ่มซิมเลยมึงเสียกู
ตื่นเร็วสุดแล้วเด้นี่
<laughs> โอ้ย
โหดโพโนพิเนียม
ใจเย็นๆมื้อนี้เป็นการเป็นงานเฮาให้มันแล้วงานซะก่อน
กูว่าคันถึงอีหลีกูว่าเขียวกูบ่ย่างจักเหลี่ยมหรอกกูว่า เออให้มันแล้วงานซะเกิน เออนั่นเห็นบ่
เป็นจังได๋ก็
<laughs>
งานมงคลอีภาคสุมอนมึงเอ้ย
เอา
เอามันแม่วัด เอามัน
ก็จะตื่นตันโพดละเออ
เออ
เอาดีใจรับเอาขึ้นหนัก
<laughs> กูได้พอดี
กูแล้วมาสิเว้า
ไปพอดี
กูแล้วสิเว้า
ตีนไม่มาซิดไว้
ติดไว้นี่หมายถึงอย่างติดไว้เนี่ย
เสียงหัวลูกไส้เฮาแหม
ติดไว้
เรียกไรปานใด5 บาท นานต้องตอบลงเนาะ
50,000 นะหนู50,000ใช่ไหม
ต้องเปียกออก
50,000บ่พ่อค่ะ เป็นหยังจะบอกสาด
อันเมื่อเช้าว่าเย็น ตั้งปุ๊บบ่ายโมงคนนั้นรับยาวเลย
โอ้ยก็ไกลให้เนาะ ไกลมาฮอด
เอามาหอด
2 โมง
8 โมงนี่หลีไหมมาหอดนี่ไหม
เอาอีหลีมาฮอด
แม่500บ่ให้วัด
ป๊าด
นี่
ใครอยู่ขี่มาอากาศมันเย็นไหมแม่ก็แต่มันเหงานอน
ทำไมหนูไม่บอกพี่ทำให้
อุ้ยขอบคุณนะคะวันนี้มีขนมจีนฟรีนะคะ
มีเค้ก
มีขนมจีน
เค้ก
มีเค้กฟรีด้วยนะคะทุกคนงานวันเกิดศิวดลครับวันนี้ห่ออย่างเดียว <laughs> นะ เลี้ยงน้ำทั้งวงด้วยค่ะคุณแม่สุภาพใช่ไหมคะคุณแม่สุภาพ
ขอให้
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ โอ้ยอีผักมึงสิตื่นตันอีหยังกระรอกกระเดียแท้
ดีใจเพื่อเลี้ยงน้ำเบิดวงดีใจแทนหมู
ยิ้ว
โอ้ย
โอ้ย้
โอ ยก็สิสะอ่อนกระดอกกระเดีย
ว่าอยู่แดงฮี่ฮี่
อือ
เอากระยุดีนี่แห้งกระยุแดงนี่นี่ล่ะ
ครับเจ
เอาผมยาวเหรอดิ
ใช่
จักว่าไปเฮ็ดอีหยังเขา
อันต้นกับพุ่นจะค่ำเดี๋ยวบอ
เออนั่น
กิน
บ่ได้เขาห้ามเจ้าภาพกินเด้เขาล่ำ
อย่าเฝ้ากินแล้วก็ให้ไทยแจกอิ่มตะกอนเดียวสะดอกไว้เนาะ
ข้าวเหนียวหมกใหม่กับพี่เด้
เจ้าภาพกินแต่ตะไลถ้วย
แตงลงให้ลูก
เออ
อันนี้
เอาแม่แม่กินข้าวปุ้น
Happy birthday
เพิ่นให้ผู้เฒ่าประเดิม
แม่มากิน
ร่ำรวยร่ำรวยแม่กินไปแล้วยกหนึ่ง
เออ
หมกหน่อไม้
เมื่อนี่บ่ยากดอกเลี้ยงกินแต่ว่าเลี้ยงห่อเจอกัน
หมกหน่อไม้แซ่บคัก อิ่มย้อนหมกหน่อไม้นี่ <laughs> หมกหน่อไม้ได้กินก่อนหมู่
ฉลองวันเกิดนะคะ
เอาว่าจ้างหมอลำมางั้นสิ
ปาร์ตี้
เอากันนี่เด้หมอลำวงบักใหญ่พี่แม่
จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงของตัวเนี้ย
แหมหมอลำ เอาหมอลำก่อนเอาหมอลำ
เออ
เออ
คู่แหม
ฮะ
โอ้ย
คู่ใด
งานถ้าจ้างแค่เดียวหมอลำมูนั่น
โอ้ย
แจกเขา อันนี้งานฉลองกันวันเกิดต้องเอาหมอลำคู่
โอ้ย
ผู้ใดสิลำ
บุญเวอร์น้อยปากสะเทียน
แม่เอามันแม่เอาแม่แม่น้ำมันน่ะสิเป็นปากสะเทียนอยู่ตอนนี้
ปากมันจะปากเทียนหรือจะปากโผ
โอ้ยแก้วคูนแล้ว
โอ้ยแต่ใครแต่งตัวหล่อๆมาซะ
หนึ่ง
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกเอาออริจินี่แหละ
ฮัลโหล
เฮาก็ได้คลิปเพิ่นก็ถ่ายรูป
เอาออริจิที่สุด อืม
เลี้ยงให้ยางน้ำกรดเลยเด้อพี่
อีหลี
บ่ให้ยางน้ำดอก
ย่างน้ำก้นได้
ให้ยางน้ำ
ย่างโลดบ่คัน
อืม
ข่อยยางออกก่อนนี่เพราะว่าข่อยเป็นอมาตย์
Happy birthday
Happy birthday ศิวดลนะคะอบอุ่น เอา
ขอบคุณครับเตง
แล้วจะมาโมกเตือน
เออเออเลิศ
อ่อนซอน
โดยไม่ได้นัดหมาย
เห็นบ่
อดแล้วไม่ให้
เห็นไหม
วันนี้มันวันมงคล
แม่แม่ก็ยังชอบเลยชุดเนี้ยฉันบอกแล้วว่ามันเหมือนเทวดาน้อย
เออ ใช่
น่ไง
มันเหมือนองค์ชาย
ในรูปอ่ะ
ใจมากเลยแม่
จริงๆ
สิวดลสิวดลสิวดล
เดี๋ยวเครดิตต้องผู้หยิบน้ำเด้
เห็นยังรูปนี้น่ะ
Happy birthday
Happy birthday เอ้ย
โอ๊ยกูว่ามันจน
หมอลำคณะนี้แหละที่โลกเป็นโรคประสาท
ว่ามันซุ่มมันวิ่งเล่ากู
เออเอากับเหล้าอีหลีเหรอวะจับเหล้า
ไม่อันนี้เราเอาออก
ปาดแม่เฮามีหม่องกินแล้วแม่เฮาหิวข้าวเฮาบ่ต้องคิดยากเด้อเฮากินเต็นนี่ล่ะ
ตูดกินแล้วค่ะมื้อนี้กางเกงยีนขาดากเลย
เออ บ่แม่นแตะตูดกินธรรมดาห่อให้แน่
บ่ยากว่าซั่นเห็นแล้วบอกว่าให้ห่อเอาเด้
อย่าฟังเอาเลี้ยงฮอเด้อ เหมือนแม่ยับเพิ่นก็แล้วกันก็สิเสียงถวยฟุ่มไว้
<laughs> อันนี้สายห่อเด้อนี่
สวยพวกมีเต็มรถอยู่ทางนี้บ่อื่นบ่อยากสวยพวก
เออ
ขนมจีนหนูเอามาเข่งหนึ่งนะให้ต่างหาก
โอ้โห
มันหยังอีกละโอ
เออ้
ย
เธออยากกินน้ำเขาโอ้โห
อืม
Happy birthday ครับเต้
ขอบคุณครับเตขอบคุณค่ะขอบคุณ
โอ้ ได้จะยางอย่างเดียว
เต็งเยี่ยวคือเต็งหยัง เต็งคือว่าเต็ง
<laughs> เบ้อ
มือไปถึงหยังมาบัดไม่ไปบัด เอ้ยจะพันแผลมาบัด
ก็ให้ไปตัดไม้ไผ่ ได้หอดมือเจ้าของ
มันแมนบอล่ะ
โอ้ย หน้านาย
แมนบอ
ปาดบานแห้งปานนั้นติ
เดี๋ยวอันนั้นมันอายุใส่ก่อนเต็มมันอายุใส่
เอ้านี่ก็ว่าน้อง
ไม่อีกก็ได้ไม่ เนี่ยเป็นยูทูบเบอร์
เออ
ว่ายูทูบเบอร์
อันนี้ผู้แข่งพระเอกวัดมาแล้ว
คนมีกระแส
ยกสูงสูง
อันนั้นวัดศิวดล
ให้คลิป
อันนี้แด
อันนี้วัดอีกก็โดน
อีกว่า
วัดอยู่
โอ้นี่หมดผมคือคดอยู่เว้ย
เอา
มื้อนี้นอนเต็มอิ่ม
สวัสดีครับแม่ๆเพิ่นนี่นั่นน่ะ
มาแล้วมาแล้วพระเอกช่อง
ไม่มีว่าจะเอาอะไรพ่อหวาน
เห็นมีของขวัญเพื่อไทยอยู่เด้อ
เบาแห้งๆเนี่ยบ่ได้ยินนำ
<laughs>
ไปก็บ่ได้ยินคือกันจักว่าหยัง
จมมุมมุมอยู่ผู้เดียวอยู่กับกอง
ลูกเคย
เออ
เออ
ใช้ลูก
นี่ดี
ธรรมดาดิ
เออบ่ธรรมดาเลยพี่ลูกเคยเป็นคนดังเนาะ
เออ
กินน้ำจีน
ครับ
มานั่งกินน้ำอ้ายนี่นะไปแม่อ้ายนี่น้องอ้ายหรือน้องอ้ายหรือน้องสิบ่เป็นน้องเป็นอ้าย
เป็นหมู่กัน
เป็นหมู่กัน
มันอายุซ้ำกัน มันหนัง
สิบรนบอกว่าพอกินนมกินก่อนก็บ่ไม่กินแล้ว
ยืมเขา
มีม
นะครับไม่ได้ยืม
เออบอกความจริงนะ
ไม่ได้ยืม
อะไร มานั่งกินก่อนจะข้าม
โน่นี่เด้อ
โอ้ยอยากแล้วจะคือว่า
กินนมมานะ
โอ้เต้นมานะ
ไปมันจะเนาะใส่ซองเลยจ้ะนี่เธอซองอยู่กับ
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ Happy Birthday พระเอกวัดศิวดลด้วยนะคะเฒ่าแล้วค่ะ
บ่
สวัสดีค่ะ